เดี๋ยวมารีวิวคู่นี้นะครับ XTEP Qingyun นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ Qingyun เป็นรองเท้า Daily Trainer เน้น cushion รองรับแรงกระแทกนะครับ อย่างที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะ Qingyun cushion นะครับ Qingyun เนี่ยนะครับใช้โฟม XTEP Ace นะครับ และส่วนที่เติมเข้ามานั่นก็คือตรงนี้ครับ เป็นแผ่นคาร์บอนเอ่อเป็นแผ่นคาร์บอนที่มีชื่อว่า XTEP Power แผ่นคาร์บอนอันเนี้ยความยาวสักประมาณคืบหนึ่งอะแถวๆเนี้ยวางไว้แค่ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งแผ่นตรงเนี้ยจะช่วยเรื่องของความมั่นคง หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะครับ บางนะครับ บุนุ่มรอบข้อเท้ามีเอาโซก็หนาดีนะครับ เน้นเรื่องความทนทานใช้งานได้ยาวนาน เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เน้น cushion รองรับแรงกระแทกนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ XTEP Qingyun นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบสี่ หน้าเท้าสูง ยี่สิบสี่ นะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ สิบ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อย กรัมในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ราคาขายอยู่ที่ประมาณสัก สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย แถวๆนี้ครับเพื่อนๆครับ พอได้ลอง feeling ของโฟมแล้วนะครับ โฟมออกแนวแน่นหน่อย firm แน่นนะครับ มีความมั่นคงดี อันนี้เป็นจุดเด่นของโฟมตัวนี้เลยนะ แล้วก็โฟมที่หนารู้สึกถึงการ support ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ถ้าผมจะสรุปนะครับว่ามันเหมาะกับใครได้บ้างนะครับ Qingyun เนี่ยครับ ใครที่เป็นนักวิ่งมือใหม่อยากได้รองเท้า cushion ดีๆหน่อยหนึ่งในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับ จากแบรนด์ XTEP Feeling โฟมแบบออกแนวแน่นหน่อยไม่ได้นุ่มยวบ วิ่งช้าได้เร็วได้นิดหน่อยนะครับ ใส่ในการวิ่ง Easy ธรรมดาได้นะครับ แล้วก็วิ่ง City Run อ่าได้สบายๆเลยนะครับ มีความมั่นคงดีมากนะครับ